เอ้ย เน็ตตัดนะคะเมื่อกี้ เสียใจ แถมเมื่อกี้ค้างด้วย มีใครเห็นเหมือนแพทไหมอ่ะ มันค้างอ่ะ ฮัลโหล ไปไหนจ้า มาให้กินซะดีๆเลย หล่อนเล่นไงให้โดนแดด คืออยากจะบอกว่า พอมันค้างอ่ะ มันเล่นยากมากเคน มันเหมือนแบบ ยังไงอ่ะ เนี่ย พยายามเลื่อนแล้วอ่ะ มันไม่ไปอ่ะ เนี่ย พยายามกดลงแล้ว เนี่ยเห็นปะ มันเพิ่งลง นี่ก็กดขึ้นละ มันไม่ยอมขึ้น เนี่ย มันค้างเว้ย เสียใจอ่ะ เนี่ย Can Connect เห็นไหม ไม่รู้ stream จะตัดอีกไหมอ่ะ เคน เคนเห็นเหมือนเราไหมอ่ะ ที่แบบมันค้างๆอะไรอย่างเงี้ย โอป้าชาย กากทั้งเกมทั้งคน เขาขอโทษ กากที่เน็ตด้วยไหมถามใจ <laughs> เน็ตเขาเนี่ย ไม่ใช่เน็ตตัวนะ เน็ตเขาอะ เคนได้ยินเสียงเขาชัดไหม เมื่อกี้หูฟังมันห่างตัวไปนิดนึง ไม่ใช่แค่ครั้ง หล่อนหลุดไปเฉยเลย อ๋อ อืมอืมใช่ เมื่อกี้เน็ตมันแบบ เน็ตมันหลุดเรื่อยๆเลยอะ ช่วงที่แบบ จะเรียกว่าอะไรอะ เออ มันกระตุก พอมันกระตุกสักพักหนึ่งใช่ไหม มันก็เหมือนกับว่า ก็ตัดไปเลยอะไรเงี้ย ได้ยินเนาะ โอเค <laughs> ไม่รู้ดีเลย์ประมาณเท่าไหร่นะ ยังไม่ได้นับเลย เดี๋ยววันไหนว่างๆ กดคืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวจะมา test stream กับเคนนะ อุ๊ย double kill ไปดี อุ๊ย เคน อย่าทะลึ่งดี ปลดปล่อยน้ำวิสุทธ์เลยไหมล่ะ เออเออเอออย่าทำเขา ดีเลย์เป็นนาทีเลยเหรอ โอ้จริงเหรอ แสดงว่านานมากเลยดิ โอ้ อืมเน็ตก็กากอืมใช่ใช่อือฮึโอเค อ้า หลบไม่ทันแน่เลย เกือบแล้ว หนีหนีอยากจะหนี หนี หนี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 ดิหนีดิ double kill เหลืออีกสิบวินาที โอ้ยแต่ละ ใครมาดูย้อนหลังนี่คงแบบ พี่แพทเป็นอะไร พี่แพทเป็นอะไรมากไหมอะไรอย่างเงี้ย เย้ ได้ของมาด้วย อินไว้ ไม่อินน่ะ ไม่อินไว้ เคนเห็นไหมมันขึ้นสัญลักษณ์เหมือนแบบ เน็ตไม่ค่อยดีตลอดเลยอะเหมือนเป็นสีแดงๆอะ เฮ้ยอีกเกมเดียว โอเค Big Fish are slow โอเค แต่ไม่เคยเอาทำแตกตัวเลยนะ เพราะแตกตัวทีไรนี่โดนกินทุกที <laughs> Hello it's me กระตุกมาก <laughs> เฮ้ย ไม่กินซากุระล่ะ เกือบโดนแน่ เกือบโดนแน่ เอ้ย เลื่อนไปทางขวาแล้วอ่ะ มันไม่ไปเลื่อนทางซ้ายสิ เฮ้ กระตุกยับเลยนะจุดนี้ อืม ปึ๊บ เนี่ยซากุระเต็มไปหมดเลยนะ แต่มันไม่กิน และนี่ก็ค้าง แล้วปลาใหญ่ก็มากันเยอะแยะเลย ปลาใหญ่เต็มไปหมดเลย เอออย่าทำน้อง <laughs> <laughs> อย่า อย่า อย่าไปยุ่งกับปลาใหญ่ อย่าไปยุ่งกับปลาใหญ่ เนี่ย ลงแล้วนะ กดลงแล้ว สไลด์ลงแล้วไม่ต้อง อายตายไหม ตายไหม <laughs> ลุ้น ลุ้นหนักมาก อ้าว ค้างอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เสียใจ งำงำ Hello it's me Hello เต่า มาให้เรากินเหรอ อ่า เพิ่งจะดีขึ้น อีกสิบวินาทีอยู่อันดับสี่ จังหวะนี้แหละ งำงำไหม งำงำสิ งำงำ งำงำ ได้แปดร้อย เย้ ได้ที่สี่นะ <coughs> วิ วิ โถนี้ดีมากเลยอ่ะ ขอ ขอดูวิดีโอแป๊บนึงนะ <laughs> ขอดูวิดีโอแป๊บนึงนะ ไม่อยากเสียโถนี้อ่ะ นี่เกมอะไรอ่ะ อุ้ยมังกรสวย โห แต่มันแนวแบบ อาร์ พี จี ไอ้นั่นปะ อืม มังกรสวยแต่นอกนั้นเฉยๆอ่ะ อ่ะ อินไว้ไป เย่ ในที่สุดแล้วก็ปลดล็อกแล้วนะ Endless Battle นะคะ เดี๋ยวจะมาลองกันดูนะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะ อันนี้ก็เพิ่งเปิดโหมดนี้ครั้งแรกนะคะ ยังไม่รู้ว่า ว่าเป็นยังไง คือหมายถึง คือหมายถึงให้กิน แค่ซากุระเหรอ ไม่สิ <laughs> โอ้ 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 เป็นไง ได้ top ได้ top แหละ ได้ top แหละ ไม่ ไม่ได้ top แล้ว ไม่ได้ top แล้ว มา มันไม่ยอมกินน่ะ ทำไมไม่ยอมกินน่ะ แดช แยส มาให้เขากินชัดดีๆนะ โอ้ย ตกไปที่ห้าแล้วอ่ะ เติมมาติดติด เติมมาติดติด โอ้ย ตายแล้ว เอ๊ะ หลบไม่ทัน ให้กินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ จนกว่าจะตายอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าอะไรอะ แพทว่าน่าจะแบบพอโดนกินแล้วก็นับหนึ่งใหม่แน่เลยอะ แฮนี่เนอะเออ ไอตอนที่มันช็อตไฟฟ้าเนี่ย เป็นช่องโหว่มากเลยที่แบบตัวใหญ่กว่าเราจะกินเราได้อะไรเงี้ย อ๋อ ก็คือ เวลาไม่มีผลอะไรกับเราเนาะ เล่นได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะตายอะไรเงี้ย พอตายก็เล่นใหม่ใช่ไหม อืม เข้าใจละ เข้าใจละ เออ โหมดนี้น่าจะเล่นได้ยาวนะคะ เอ้ย ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะ ดูใน Google Play Store นะคะ ก็มีให้โหลดนะ โหลดฟรีนะคะ แล้วก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะ ถ้าใครชอบแบบแนว slither dot io อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เนี้ยสนุกมากเลย <laughs> ลุ้นตลอดเวลา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวใหญ่มากินเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราลุ้นว่าจะกินเขาได้ไหม พวกตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เงียบเงียบเงียบ ทำไมกินไม่ได้ ทำไมกินไม่ได้ นี่ โอ้โห double kill สิ เต่า เฮดีเมเหรอ เฮดีเมมาให้กินซะดีๆนะ นี่แน่ ได้ top first แล้ว เออ เออ มีตัวใหญ่กว่าหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม อุปทานหมู่ไม่ใช่ไหม <laughs> ได้ที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ เงียบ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  Hello is me <laughs> ก็สำหรับใครที่ อ่า เข้ามารับชมนะคะ ก็ ก็สวัสดีนะคะ ก็เข้ามาคุยในช่องแชทได้นะ คุยกันน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ อ่า เดี๋ยวหลัง หลังจากสตรีมนะคะ แพทจะมีย้อนหลังใน YouTube นะ เดี๋ยวแพทจะเอาไปลงใน YouTube ด้วย ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ก็ แล้วก็ฝากช่อง ทวิช ที วี ด้วยนะ PATsPIZZA TEA นะคะ ก็ตอนนี้อาจจะยังพูดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็เล่นเกมเนี่ยยังไม่ค่อยเก่งนักนะ แต่ว่าก็จะพยายามสรรหาเกมใหม่ๆแปลกๆนะ มาลองเล่นให้ดูกันนะคะ ก็นอกเหนือจากเกมนะคะ แพทก็เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงนะกำลังแต่งเพลงใหม่อยู่ แล้วก็ กำลัง จะอัดเสียงในเดือนกันยานี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะปล่อยซิงเกิลใหม่ให้ฟังกัน แต่ว่าตอนนี้มีซิงเกิล อันแรกอยู่ซิงเกิลหนึ่งนะคะ ชื่อเพลงแอบชอบนะ ลองไปดูได้นะคะ ที่ช่อง PATsPIZZA Music นะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับใน YouTube เนี่ย เดี๋ยวแพทจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะ ให้ทุกๆคนได้ดูกันเนาะ แต่สำหรับใน ทวิช ที วี ตอนนี้แพทยัง ยังเรียนรู้ระบบอยู่นะ อาจจะยังแบบไม่ค่อย อ่าเก่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอเวลาศึกษาเกี่ยวกับระบบ ทวิช ที วี สักนิดนึง แล้วก็ จะมาสตรีมให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะ แต่ อ่าก็อย่าง ที่หลายท่านทราบกันเนาะ ก็ เน็ตมันต้องใช้คุณภาพสูงนิดนึงเนาะ ใน ทวิช ที วี ก็อาจจะไม่ได้สตรีมบ่อยเหมือนใน YouTube นะคะ อาจจะสตรีมใน YouTube มากกว่า แต่ว่าก็จะ พยายามมา อ่าใน Twitch บ้างเพื่อที่จะเรียนรู้ระบบเนาะ อย่าเข้ามุม อย่าเข้ามุมนะจ๊ะ เป็นที่หนึ่งแล้วอ่ะ ดีจังเลย อุ้ยห้านาทีกว่าเอง อียังไม่โดนใครกินด้วย นี่แน่ นี่แน่ กินแต่ตัวใหญ่หมดเลย นี่แน่ double kill ไปดิ เอเคอร์ แต่อยากจะบอกว่าพอ มันตัวใหญ่แล้วอะมันไม่ต้องกลัวอะไรแล้วอะมันจะมีความน่าเบื่อนิดๆเนาะ ถ้าแบบลุ้นอะจะสนุกกว่า <laughs> นี่ แต่เดี๋ยวลอง สักสิบนาทีแล้วกัน ถ้าสิบนาทีแล้วยังเป็น ที่หนึ่งอยู่ก็ เดี๋ยวจะออกเกมเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าเบื่อเกินไปนะคะ ที่แบบ เราไม่ได้ลุ้นเลยอะ เนี่ย เดี๋ยวจะเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด แต่ตัวใหญ่น่ากลัวจริง ตัวใหญ่น่ากลัวจริง เข้าใจความรู้สึกแบบ slither dot io เลยที่แบบว่า โอ้ย ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย หนีหนีหนีอะไรอย่างเงี้ย นี่ Double kill triple kill ได้ไหม triple kill ได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวขอสิบนาทีนะ เดี๋ยวลองดูว่าแพทจะไปถึงตรงจุดไหนนะ ถ้าแบบ เอ่อ ถ้าแบบได้ที่หนึ่งตลอดก็เดี๋ยวออกเกมดีกว่า เพราะมันแบบ ดูน่าเบื่อมากเลยเวลาที่แบบ ไม่ได้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่อย่างในโหมดธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ มันจะลุ้นเยอะกว่า เพราะว่าเราแบบ มีเวลาจำกัดด้วย แล้วเราก็แบบ ต้องคอยลุ้นว่าเฮ้ยจะมีตัวใหญ่กว่าเราไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กินตัวอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย สามสิบเอ็ดแล้วนะ โหนี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ แต่ว่าแพทก็จะตัวใหญ่ได้มากเท่านี้แหละ เพราะว่ามันแปดร้อย อู้ pentakill เลยเหรอ เดี๋ยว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  เฮ้ย เมื่อกี้ดูไม่ทันอ่ะ pentakill เลยเหรอ โอ้ใหญ่ ใหญ่มากเลยนะ ทำไมเหลือเจ็ดร้อยกว่า โดนไอ้นี่แน่เลยอ่ะ เขาปล่อย missile แน่เลย ปล่อย missile ทำไง กดตัวนี้นะคะ ปล่อย missile ได้ <laughs> โดนช็อตเลย <laughs> บอกปล่อย missile ยังไง <laughs> สวัสดีค่ะคุณน็อต อุ๊ย ตามมาใน ทวิช ที วี ด้วย ขอบคุณนะคะที่แวะมานะ ปิด stream แล้วเหรอคะ อุ๊ย ตื่นเต้นอะใจเต้นมากเลย ตอนนี้เล่น Endless Mode นะคะ ก็ อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนตอนช่วงแรกๆของ stream นะ ที่แบบเล่นธรรมดาแล้วก็ลุ้นกันภายในสองนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้เพิ่งเปิดโหมด Endless ก็เลยลองดูว่า มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อ่า จะสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวแพท ออกเกม แต่ประเด็นคือออกยังไงอะ <laughs> ประเด็นคือ ประเด็นคือแพทจะออกจากโหมด โหมด Endless ยังไง นี่สิปัญหา อ่า เดี๋ยวแพทแยกตัวดีกว่า แพทแยกตัวเป็นตัวเล็กๆ ให้คนอื่นกิน ดีไหมอ่ะ เออ นี่ แยกตัวเยอะๆ แยกตัวเยอะๆ อุ้ย มันก็ตัวใหญ่อยู่ดีอ่ะ <laughs> แถมไปกินตัวอื่นด้วย เอ้า ไม่กินหนูเหรอ หมดยังอ่ะ อ๋อ เสียดาย แต่ว่าก็ขอบคุณนะคะ คุณน็อตที่แวะเข้ามาเนาะ ก็แพทอาจจะยังเล่นเกมไม่ค่อยเก่งนะคะ มันดีเลย์ประมาณหนึ่งนาทีป่ะ ใช่ไหมอ่ะ <laughs> ออกยังไงอ่ะ ออกยังไงอ่ะ ออกยังไง <laughs> ออกไม่ได้ เออ ออกไม่ได้ ออกยังไงอ่ะ ออกจากโหมดนี้ยังไงอ่ะ เออ แพทอยากออกแล้วอ่ะ เอ้ย ทำไงดี เดี๋ยวลอง เดี๋ยว เดี๋ยวแพทขออนุญาตนะคะ ปิด ปิด กระตุกเหรอคะ อุ้ย <laughs> ขอโทษนะคะ ในบอทมันขึ้นมารัวๆเลย เน็ต เน็ตมันเน่า จริงๆ แพทเน็ตเน่าเหมือนกันนะคะ คุณน็อต ก็ของแพท stream อ่ะ มันกระตุกแล้วมันก็ตัดตลอดเลย แล้วก็ เออนี่เพิ่ง stream ดีขึ้นมาหน่อยช่วงกลางคืนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแพทขออนุญาตออก ออกเกมแบบดื้อๆ อย่างนี้เลยนะ ขอ ขอเวลาแป๊บนึงนะคะ อุ๊ย เดี๋ยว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 